กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับมาในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับคุณพ่อคุณแม่เช้าของวันที่แปด นะครับวันอาทิตย์ที่แปดนะครับมื้อนี้ นะครับ มาพบมาเจอกันเป็นคลิปที่สองนะครับคลิปแรกที่แอดวิไลปล่อยไปนะครับเป็นแนวทางของเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับสำหรับเช้านี้ นะครับมาพบมาเจอกันสายๆแน่จักหน่อยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เสร็จจากภารกิจทางบ้านสวนนะครับสวนยาง ครับมื้อนี้แอดวิไลไปขายยางก้อนพึ่งกลับมานะครับ ไปขายยางก้อนพึ่งกลับมาครับมื้อนี้ได้ราคา หน้าร้านนะครับสามสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ นะครับราคายางบ้านแอดวิไลนะครับ อ่า เอฟ ซี ขายเท่าใดนะครับอ่าทางบ้านอัน เอฟ ซี นะครับอ่าคอมเมนต์มาในเด้อคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ นะครับ หน้าร้านมื้อนี้นะครับวันอาทิตย์ก็เปิดตลอดนะครับที่ร้านแอดวิไลไปขายนะครับเพิ่นจะเปิดตลอดไม่มีวันหยุดนะครับอ่าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ได้ราคาสามสิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับหน้าร้าน นะครับ อ่ะเสร็จจากภารกิจนะครับ อ่าทางเวียกทางงานแล้ว อ่ะก็คือฮอดคิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับอ่าได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากกันนะครับ อ่ามาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางของอภูเวียงนะครับได้มาแล้วนะครับอภูเวียง ครับอภูเวียงงวดทัดๆไปนั่นก็ถือว่าเดินดีนะครับแตกมาอยู่ตลอดตั้งแต่เปิดตัวมา ครับมาสะดุดนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม อ่า สะดุดอยู่แต่ว่าเลขวิ่งของอภูเวียงยังมาให้เห็นนะครับแนวทางของอภูเวียงจะเป็นบนล่างนะครับอาจจะเป็นบนล่าง ชุดจับคู่ มาสะดุดงวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับคุณพ่อคุณแม่อภูเวียงนะครับมาสะดุดงวดวันที่หนึ่งธันวาคม มาสะดุดสัญจรเชียงใหม่นะครับ อภูเวียงแต่ว่า เลขวิ่งของอภูเวียงยังมาให้เห็นอยู่นะครับยังมาให้เห็นอยู่นะครับ งวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่สิบหกธันวาคมอภูเวียงเพิ่นบอกว่าคุณพ่อวิไลทาได้สะดุดแล้วบอก เอฟ ซี เลย นะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยนะครับอ่าสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยบ่มีพลาดเพิ่นว่ามั่นใจงวดนี้สิบหกธันวาคมไม่พลาดแน่นอนคุณพ่อวิไลนะครับอ่าผู้ได้พูดได้คุยกับอภูเวียงนะครับอาจารย์ใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อภูเวียงเป็นอย่างสูงนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อาสั่งก๋วยเตี๋ยวล่อเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่อภูเวียงบอกนะครับอ่าสำหรับผู้ใดมักซอยจุอาหารสิงโตอ่าก็สั่งได้คือกันนะครับอ่าก็สั่งได้คือกันอ่าแต่ว่าออกผู้เวียงว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเยอะๆเลยนะครับงวดนี้ สิบหกธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาแอดวิไลกะ อ่าขำนะครับขำเพราะว่าพูดคุยกันแบบนั้นอีหลีนะครับกับออกผู้เวียงพูดว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเยอะๆแบบพิเศษไปเลยนะครับงวดนี้บ่พลาด แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่มักซอยจุอาหารสิงโตก็สามารถสั่งเตรียมรอเลย สิบหกธันวาคมบ่พลาดแน่นอนนะครับอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของออกผู้เวียงน้ำกันครับ เอานี่ครับคุณพ่อคุณแม่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับสัญจรเชียงใหม่ นะครับออกผู้เวียงเข้าไปสะดุดชุดจับคู่ นะครับเดินมาดีๆนะครับเจอสัญจรเชียงใหม่สะดุด นึกว่าจะติดหนึ่งในสิบเก้าสำนักเด็ดบอแมนนะครับ อ่าออกผู้เวียง อ่าไปสะดุดที่สัญจรเชียงใหม่นะครับแต่เลขวิ่งของอาจารย์ยังมาให้เห็นอยู่นะครับวิ่งศูนย์กับหนึ่งแนวทางชุดล่างแตกหกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง อ่าหนึ่งยังมาให้เห็นอยู่เลขวิ่งนะครับถึงแม้สุดจับคู่จะบ่แตกนะครับ อ่าแอดวิไลสรุปให้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ อ่างวดนี้เข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วนะครับ งวดสิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ว่างวดนี้ ออกผู้เวียง อ่าตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอ นะครับเอาเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางแป๊บเดียวใส่เวลาบ่โดนนะครับ อางวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่สิบหกธันวาคม อ่าสั่งก๋วยเตี๋ยวรอลูกชิ้นเยอะๆสั่งซอยจุ อ่าสำหรับผู้มักอาหารสิงโตนะครับ อืมสั่งได้เลยออกผู้เวียงว่าบ่พลาดแน่นอน อ่างวดนี้นะครับอ่าเบื้องเลขวิ่งของอาจารย์ก่อนนะครับ อ่างวดนี้อาจารย์พุทธวิ่งมาที่ ห้ากับสาม คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อที่แคปหน้าจอไม่เป็น ห้ากับสาม อ่าแนวทางของอาจารย์อภูเวียงเป็นสูตรมัดรวม นะครับบนล่าง มาสะดุดสัญจรเชียงใหม่นะครับน่าเสียดาย เดินมาดีๆงวดนี้อาจารย์บอกว่ามั่นใจ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยนะครับเอา จับคู่ครับ มีทั้งเบิร์ดเก้าชุดนะครับคือเก้าเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่มีแปดชุดนะครับงวดนี้เก้าชุด เริ่มจากคู่แรกเลยครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ เจ็ดสองครับ แปดสามครับ เก้าสี่ครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น แปดเก้าสาม อ่าต่อไปครับเก้าสาม ห้าหนึ่ง อ่ะ เมื่อนี้ขอบอกข่าวดีครับ เอฟ ซี นะครับอภูเวียงขอมาคลิปเดียวจบ ก็คือจะสรุปให้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ห้าสองครับ ต่อไปห้าสาม นะครับมาคลิปเดียวจบเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ จะได้ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับโอ้อภูเวียง มีเบิ้ลด้วยครับ เอฟ ซี ครับมีเบิ้ลถึงสองคู่นะครับคือสอง สอง และสาม สามเอา สูตรใครสูตรมัน สูตรสันสูตรเธอไม่ว่ากันนะครับ สูตรคำนวณของไผของมันนะครับแต่ละอาจารย์เฮาบ่ว่ากัน แอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับ อืมไม่มีดัดแปลงตัวเลขแนวทางให้มาแบบใดแอดวิไลนำเสนอแบบนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องห่วงกับแอดวิไลนะครับอ่าตรงชิ้นแน่นอนไม่มีการดัดแปลงตัวเลข ถูกเข้าก็ว่าถูกผิดเข้าก็ว่าผิดนะครับ อ่ะมื้อนี้แอดวิไลนะครับลงให้วันที่ เอาว่าสรุปเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่งจะสรุปเลย สรุปให้วันที่ สรุปวันที่แปดครับมื้อนี้เป็นวันที่แปดวันอาทิตย์ที่แปดนะครับ อ่ะสรุปให้วันที่แปดเลย ถือว่าโชคดีนะครับสรุปวันที่แปดนะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือมือสรุปเด้อคุณพ่อคุณแม่สรุปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัววงกลมกัน ว่า อ่าออกผู้เวียงเพื่อจะสรุปวงกลมให้เป็นตัวใด แป๊บหนึ่งนะครับอ่า สรุปวันที่แปดเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาครับวิ่งบนล่างห้ากับสามครับงวดนี้ห้ากับสามนะครับชุดจับคู่มีเก้าชุด เพิ่นจับมาเป็นชุดเต็มนะครับมีเจ็ดสอง อ่าแปดสามเก้าสี่เก้าสาม ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสามมีเบิ่นถึงสองคู่นะครับสองสองกับสามสาม เอา ออผู้เวียงครับวงกลมมาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ สี่คู่ อ่าเริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกก็คือ แปดสาม คู่แรกนะครับแปดสามคู่ที่สองครับ เก้าสี่ คู่ต่อไปครับ เก้าสามครับ คู่สุดท้ายครับห้าสาม สี่คู่ครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าสี่คู่ อภูเวียงสรุปให้เลยนะครับมีแปดสาม เก้าสี่เก้าสามห้าสาม ปรากฏว่า ถ้าตามเบิ้งอาจารย์สรุปนะครับจะติดสาม อยู่ถึงสามคู่นะครับปรากฏว่าเลขวิ่ง ถ้าตามเขาเบิ้งคงจะหนักสามนะครับเด่นไปที่สามแน่นอน เพราะว่าติดสามถึงสามคู่เลยนะครับแปดสาม อ่าเก้าสามห้าสาม เก้าสี่ครับสรุปให้สี่คู่อ่ะแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ตัวเลขแนวทางทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อย อายุดีไม่แห้งครับโซกๆมันๆอ่าออผู้เวียงบอกไปสั่งก๋วยเตี๋ยวล่อเลยลูกชิ้นเยอะๆพิเศษไปเลยนะครับอ่าสำหรับผู้ใดมักซอยจุ อ่าขมๆบ่เอาเรื่องก็จัดไป อายุดีไม่แห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ